ข่าวไทย พี บี เอส ความจริงโดยตัวจริง
พรุ่งนี้ไทยจะเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดผู้นำอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือว่า จี เอ็ม เอส ที่จัดขึ้นทุกๆ สาม ปีนะครับ เวทีนี้มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนก็ว่าได้ เพราะถึงแม้จะเป็นการรวมกลุ่มย่อยในลุ่มน้ำโขง หก ประเทศ แต่ว่านี่คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่จะเชื่อมโยงการค้าการลงทุนระหว่างภูมิภาคอื่นๆ ติดตามกับคุณสรันทรแก้วเวียงชัยครับ
กลายเป็นที่จับตามองของเวทีโลก เมื่อ สิบ ประเทศในประชาคมอาเซียนกำลังจะรวมตัวกันอย่างเป็นทางการปลายปีหน้า เพื่อผลักดันประเด็นด้านความมั่นคง เศรษฐกิจและสังคมร่วมกัน ทรัพยากรธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์ และภูมิประเทศที่เป็นประตูสู่เอเชีย ทำให้อาเซียนกลายเป็นภูมิภาคเนื้อหอมในสายตานานาชาติ จนเกิดความร่วมมืออย่างกว้างขวาง ซึ่งขณะที่ประเทศอื่นๆกำลังรุกเข้ามา หก ประเทศในอาเซียนและเพื่อนบ้านใกล้เคียง ก็ร่วมกันสร้างความเข้มแข็ง ผ่านการเป็นอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือ จี เอ็ม เอส นอกจากภาครัฐ นักธุรกิจเอกชนและเยาวชนใน หก ประเทศกลุ่มอนุภาคลุ่มน้ำโขงหรือ จี เอ็ม เอส จะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนอนุภาคนี้ให้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี ก็เป็นอีกภาคส่วนที่สำคัญค่ะ ที่นอกจากจะสนับสนุนเงินทุน เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการค้าการลงทุนแล้ว เอ ดี บี เนี่ยแหละค่ะ ยังเป็นหน่วยงานที่ริเริ่มการรวมกลุ่มอนุภาคลุ่มน้ำโขง เพื่อให้เข้มแข็งทัดเทียมนานาประเทศในเวทีโลกค่ะ นักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี ที่ริเริ่มและทำงานร่วมกับ จี เอ็ม เอส มาตั้งแต่ก่อตั้ง ระบุว่าลักษณะภูมิประเทศที่เชื่อมโยงโดยแม่น้ำโขง เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พื้นที่ตรงนี้ กลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางการค้าและการลงทุน และเป็นประตูเชื่อมเอเชียใต้และเอเชียตะวันออก ที่มีขนาดการค้าใหญ่และสำคัญระดับโลก
ถ้าเราเรามองที่แผนที่ของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง เราจะเห็นได้ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญนะคะซึ่งเชื่อมโยงจากจีน แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็เป็นอินเดียนะคะก็คือเชื่อมโยงทั้งเอเชียตะวันออกแล้วก็เอเชียใต้ เอ ดี บี ก็ร่วมกับประเทศในลุ่มน้ำโขงก็คิดกันว่าเออเราน่าจะมีความร่วมมือที่จะจับมือกันพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อมโยงในโครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องของเอ่อ เรียกว่าคอริดอร์เศรษฐกิจนะคะแล้วเพื่อให้เกิดการพัฒนาทางสังคมของกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงด้วย
นักธุรกิจไทยที่ดำเนินธุรกิจในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี มองว่าความร่วมมือในกลุ่ม จี เอ็ม เอส เป็นตัวช่วยให้ทั้ง หก ประเทศเติบโตด้านเศรษฐกิจไปพร้อมๆกัน รวมถึงให้จับตามองธุรกิจพลังงานและการท่องเที่ยว เพราะมีแนวโน้มที่จะมาแรงในอนาคต
เรื่องการท่องเที่ยวนะครับนี่คนไทยน่าจะลงทุนมาก เพราะว่า สามสิบ ประเทศหลักๆเนี่ยก็อยากมาเที่ยวเมืองไทยทั้งนั้นนะครับ ก็น่ามองเรื่องเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยว นะครับ ส่วนด้านการลงทุนในด้านพลังงานซึ่งประเทศไทยมีความต้องการมาก น่าที่จะรัฐน่าจะเป็นคนเปิดนะฮะระหว่างการลงทุนนะฮะเจรจารัฐต่อรัฐเพื่อให้ภาคเอกชนเข้าไปมีโอกาส ในการแข่งขันกับประเทศต่างๆอยู่ในภูมิภาคนี้
ที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของลาว หนึ่งในประเทศที่โดดเด่นด้านทรัพยากรธรรมชาติ ชี้ว่าการเดินหน้าด้านพลังงานของ จี เอ็ม เอส สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลลาว ที่ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นแหล่งพลังงานหลักของเอเชีย แต่ลาวยังต้องการเงินทุนและเทคโนโลยี เพื่อช่วยให้โครงการต่างๆเดินหน้าได้เต็มที่
แหล่งทรัพยากรในลาวนี่ก็หลากหลาย โดยเฉพาะมีแร่ธาตุหลากหลาย ทองคำก็หลาย แล้วก็เหล็ก แล้วก็ลิกไนต์หลากหลาย ซึ่งว่า นักลงทุนเนี่ยก็จะมองเห็นโอกาสการลงทุนในลาว เพราะว่าประเทศลาวเนี่ยเปิดการลงทุนแบบ เปิดกว้าง เพราะว่าเป็นประเทศที่เปิดใหม่และ ดำเนินธุรกิจ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ดำเนิน
ดิฉันดรรุจิราเพียซ้ายนะคะ
เศรษฐกิจตลาดอยู่
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
แต่ ประเทศลาวยังขาดแหล่งทุนและเทคโนโลยี
อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงหรือ จี เอ็ม เอส เป็นความร่วมมือระหว่าง หก ประเทศที่มีพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์เดียวกัน คือจีน เวียดนาม กัมพูชา เมียนมา ลาว และไทย บนความริเริ่มของธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี มุ่งขับเคลื่อนภูมิภาค ห้า ด้าน คือการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งทางราง ทางเรือ และทางอากาศ การค้าการลงทุน สนับสนุนภาคเอกชนผลักดันเศรษฐกิจร่วมกันพัฒนาทรัพยากรบุคคล และพัฒนาทุกด้านบนความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สรันทรแก้วเวียงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน